สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับมื้อนี้เชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางนะครับเนาะจากประเทศลาวครับประเทศลาวครับ ในมื้อฝนตกฝนตกหมดมื้อหมดเว็นแล้วครับมื้อนี้ 2-3 มื้อแล้วครับไปไสก็บ่ได้ครับ ครับเฮามาเบิ่งแนวทางนะครับเนาะแนวทางจากประเทศลาวครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ วันนี้แหละครับมื้อวันที่4ครับวันที่4นะครับเนาะ4สิงหา66แล้วครับครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับ กดติดตามแล้วครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับ ก็เป็นกำลังใจให้เชียงยาพาเลาะเนาะครับเนาะครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับบัดนี้ครับตัวเลขของลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ครับนี่ก็เป็น ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ลาวพัฒนาวันที่4เนาะครับเนาะ4สิงหาแล้วครับ สิงหาคม66แล้วครับ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ชุดนี้ก็เป็นของ เซียนนอนนาแหละครับ ครับเซียนนอนนาเพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะครับ เซียนนอนนาเลขคำนวณของเซียนนอนนาครับ เพิ่นก็นอนอยู่ทงอยู่ทาไปละครับ เดี๋ยวมาขอตัวเลขนำเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับตัวเลขของเพิ่นก็บ่หลายตัวหรอกครับเพิ่นให้วิ่งลูดนะครับเนาะ วิ่งลูดเพิ่นจับมา ครับของเพิ่นก็ดีก็เด่นมากครับ หลายงวดหลาย ยุคหลายสมัยแล้วครับเพิ่นเฮ็ดแต่สมัยเพิ่นเป็นเด็กน้อยพุ่นครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ของเซียนนอนนา ครับ งวดประจำวันที่4ครับ ครับเพิ่นให้วิ่ง วิ่งเนาะครับเนาะเพิ่นให้วิ่งตัววิ่งของเพิ่นเด้อครับเด้อ ตัววิ่งของเพิ่นนี่แม่นครับ ครับเพิ่นให้วิ่งมา0กับ6ครับ0 0 6ครับ เพิ่นเน้นมา0นี่ครับ เด็กวิ่งเนาะครับเนาะครับ0นะครับเด้อเพิ่นเด่นมาให้0ครับจับคู่ครับแบบนี้ ของเพิ่นก็มีอยู่6 6คู่8คู่ครับทั้งหมด8คู่เนาะครับเนาะเลข3ตัวเพิ่นบ่จับมาให้จับเอาเด้อครับเด้อเลข3ตัวครับ เลข3ตัว0กับ6ล่ะครับของเพิ่น ครับเพิ่นจับคู่มาให้ก็ มีอยู่8คู่เนาะครับเนาะ ก็มี61แล้วก็18 18 นะครับเนาะ ครับ แล้วก็ 68 68 ครับ แล้วก็ 17 ครับ เลขงามๆ ครับ เลขน้อยๆ ครับ 17 เนาะ ครับ 17 แล้วก็ 60 60 69 ครับ รูดเลยครับเด้อ รูดเลย รูดเลย รูดครับ รูด รูด 1 ครับ รูด 1 โอ้ นี่เป็นรูด 0 เนาะครับเนาะ ครับ อันนี้รูด 0 รูด 0 ไปเลยครับ รูด 0 รูด 1 66 10 10 เนาะครับเนาะ 10 แล้วก็ 66 66 เนาะครับเนาะ ครับ เลขเพิ่นก็มี 66 ครับ แล้วก็อีกตัวเนาะครับเนาะ อีกตัว แปดตัว อีกตัว อันนี้เพิ่นเด่นมาให้ครับ ตัวนี้ครับ เพิ่นเด่นมาให้เลยครับ 02 นี่ครับ ตัวเด่นเพิ่นเนาะครับเนาะ 02 ลืม ทั้งหมดมี 3 9 9 9 ครับ เก้าคู่ครับ ทั้งหมดเก้าคู่ เชียงยาเว้าผิดเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นเด่นมาให้เนาะครับเนาะ ครับ ตัวนี้เพิ่นก็ให้มันเด่น 0 นะครับเด้อ ครับ ครับ สำหรับเลขเซียนนอนนาล่ะครับนี่ครับ เซียนนอนนานะครับ เพิ่นเขาเฝ้าท่งเฝ้าท่านี่แหละครับ บ่ไปไสมาไสดอกครับ เซียนนอนนาครับ <coughs> เลขเพิ่นก็เข้ามาตลอดครับ หลายสำนักอยู่มาเอานำเพิ่นครับ ของเลขของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อ ครับ ครับเบิ่งชัดๆเด้อครับเด้อบัดนี้ ครับวันที่ 4 สิงหา 66แล้วครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ เพิ่นให้วิ่ง 0 กับ6ล่ะครับครับเพิ่นเด่นมาให้ก็0ล่ะครับ ครับ0เลข3ตัวบนบ่มีครับเลข3ตัวไม่มีครับ มีสองตัวนะครับเนาะ61 18 68 17 60 69 10 66เด่นมาให้02ครับ02งามๆครับของเพิ่นเนาะครับ ของเพิ่นก็02ก็งามๆอยู่ครับ ครับเด็กของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ แคปหน้าจอไว้ครับผู้ใดเข้ามาแล้วครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะครับ เด็กงามครับ เพิ่นก็บ่หลายโตแล้วครับเพราะเป็นค่ากับข้าวกับน้ำเพิ่นว่าครับ ครับบ่มากมายเนาะครับเนาะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ ครับเชียงยาพาเลาะกาสิได้ลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ เฮงๆรวยๆโชคๆมันๆสวัสดีครับ